Nai phonดูเลย สวัสดีครับพบกับ Nai phonดูเลยอีกหนึ่งคลิปเกี่ยวกับความคืบหน้าโครงการ ของกรมรางนะครับ กรมรางปลุก3รถไฟฟ้าสายใหม่ รับมติคจร.รุกแผน MMAP 2 รายละเอียดในคลิป ก่อนที่จะเข้าไปรับชมฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ Nai phon ด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ กรมรางปลุก3รถไฟฟ้าสายใหม่ รับมติคจร.รุกแผน MMAP 2 กรมขนส่งทางรางกางแผนคืบหน้ารถไฟฟ้าสายใหม่ ดันสายสีเงินสีเทาสีฟ้าหลังมติคจร.ไฟเขียวรับโอนจากกทม.โยนรฟม.สานต่อหวังเชื่อมโครงข่ายระบบราง MMAP 2 นะ MMAP 2 นี้ยังไม่มีสายสีน้ำตาลนะครับ นายพิเชษฐ์ คุณาธรรมรักษ์ อธิบดีกรมขนส่งทางราง เปิดเผยว่าสำหรับแนวทางการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบขนส่งทางรางปี 2568 ปัจจุบันกรมขนส่งทางรางได้วางแนวทางการดำเนินการพัฒนาขนส่งทางราง ตามนโยบายของรัฐบาล ทั้งนี้จากมติคณะกรรมการจัดระบบการจราจรทางบกหรือว่าคจร.เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2567 ที่มีนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน ที่ผ่านมา ให้โอนภารกิจการดำเนินการ ในการก่อสร้างรถไฟฟ้า3สายทางประกอบด้วย รถไฟฟ้าสายสีเงิน รถไฟฟ้าสายสีเทา และรถไฟฟ้าสายสีฟ้า จากกรุงเทพมหานคร มายังกระทรวงคมนาคม เป็นผู้ดำเนินการเพื่อให้มีการพัฒนาโครงข่ายระบบราง มีความสอดคล้องและเชื่อมต่อกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นขณะเดียวกันขั้นตอนการโอนนั้น เบื้องต้นการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย อยู่ระหว่างหารือกับสำนักการจราจรและขนส่ง ซึ่งเป็นหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกรุงเทพมหานคร เพื่อรวบรวมข้อมูลรายละเอียดของแต่ละโครงการ ว่ามีการดำเนินการถึงไหนอย่างไร เพื่อมาดำเนินการต่อ อย่างไรก็ดีเมื่อได้ข้อมูลครบถ้วนแล้ว ทางรฟม.จะดำเนินการในรายละเอียดรวมถึงดูการเชื่อมต่อกับระบบรถไฟฟ้าสายเดิมที่มีอยู่ และร่างข้อกำหนดและเงื่อนไขของงาน TOR ต่อไป มองว่าเห็นด้วยกับแนวคิดที่ภาครัฐเป็นผู้ลงทุนเองทั้ง3สายทาง และจ้างเอกชนเข้ามาเป็นผู้เดินรถ เพื่อให้สามารถสอดคล้องกับการกำหนดนโยบายด้านราคาของภาครัฐได้ในช่วงที่รถไฟฟ้า3เส้นนี้เปิดให้บริการ ส่วนการจ้างเอกชนมาเดินรถนั้น ก็เชื่อว่าจะทำให้ประชาชนได้รับบริการที่ดี นายพิเชษฐ์กล่าว สำหรับรถไฟฟ้าทั้ง3สายทางถือเป็นหนึ่งในแผนพัฒนาโครงข่ายระบบขนส่งมวลชนทางราง ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ระยะที่2หรือแบบ2ซึ่งคอนเซปต์จะเป็นเหมือนเส้นทางใยแมงมุม ที่เข้ามาเสริมเส้นทางหลักที่มีอยู่แล้ว ด้านความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเงิน ช่วงบางนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ระยะทาง 19.7 กิโลเมตร วงเงินลงทุนประมาณ 89,948.27 ล้านบาท ปัจจุบันได้มีการศึกษารูปแบบการให้เอกชนร่วมลงทุนหรือ PPP นะครับแล้ว ซึ่งตามแผนรถไฟฟ้าสายสีเงินจะดำเนินการแล้วเสร็จในปี 2572 นะครับ ส่วนการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีเงินเป็นรถไฟฟ้าขนาดเบา จากแนวถนนบางนาตราดทางหลวงหมายเลข 34 ฝั่งขาออกจนถึงแยกตัดทางหลวงหมายเลข 370 ซึ่งเป็นถนนเข้าท่าอากาศยานสุวรรณภูมิทางทิศใต้ มีระยะทางรวม 17.7 กิโลเมตร มีจำนวนสถานีทั้งสิ้น 14 สถานี แบ่งออกเป็น 2 ระยะคือ ระยะที่ 1 ระยะทาง 14.6 กิโลเมตร มีจำนวน 12 สถานี และระยะที่ 2 ระยะทาง 5.1 กิโลเมตร มีจำนวน 2 สถานี อย่างไรก็ตามรถไฟฟ้าสายสีเงินสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟจำนวน 2 สายได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีเขียวที่สถานีบางนา และรถไฟฟ้าสายสีเหลืองที่สถานีสีเอี่ยม ซึ่งจะเชื่อมต่อการเดินทางระหว่างสนามบินสุวรรณภูมิ และพื้นที่ชั้นในของกรุงเทพมหานคร ให้กับประชาชน รวมถึงเป็นการช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนบางนาตราด ประมาณการปริมาณผู้ใช้บริการหลังเปิดบริการในอนาคตคาดว่าจะมีจำนวนผู้ใช้บริการของรถไฟฟ้าสายสีเงิน ประมาณ 165,390 คนต่อเที่ยวต่อวัน ส่วนความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีเทา ระยะที่ 1 ช่วงวัชรพลทองหล่อ ระยะทาง 16.3 กิโลเมตร วงเงินลงทุนประมาณ 29,130 ล้านบาท ขณะนี้ได้มีการศึกษารูปแบบให้เอกชนร่วมลงทุนแล้ว มี 15 สถานี เป็นรถไฟฟ้าขนาดเบา โดยเริ่มจากบริเวณแยกต่างระดับรามอินทรา ถนนประดิษฐ์มนูธรรม ฝั่งขาเข้า ข้ามทางพิเศษฉลองรัฐ มุ่งหน้าตามถนนประดิษฐ์มนูธรรม ถนนพระราม 9 ตัดสู่แยกเอกมัย ถนนเพชรบุรี ถนนทองหล่อ และสิ้นสุดที่บริเวณปากซอยสุขุมวิท 55 ทองหล่อนั่นนะครับผม สำหรับรถไฟสายสีเทาจะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าจำนวน 5 สายได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีชมพู สถานีวัชรพล 2. รถไฟฟ้าสายสีน้ำตาล สถานีคลองลำเจียก 3. รถไฟฟ้าสายสีเหลือง สถานีฉลองรัฐ 4. รถไฟฟ้าสายสีส้ม สถานีพระราม 9 และ 5. รถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีทองหล่อ นอกจากนี้เป็นการเชื่อมเส้นทางการเดินทางจากชานเมืองฝั่งเหนือของกรุงเทพมหานคร เข้าสู่กลางเมืองของกรุงเทพมหานครได้อย่างรวดเร็ว สามารถช่วยแก้ปัญหาการจราจร บนถนนสุขุมวิท สาทร พระรามที่ 3 และวงแหวนถนนรัชดาภิเษก อย่างไรก็ตาม ถือเป็นการนำระบบขนส่งมวลชน ตัดผ่านถนนที่ยังไม่มีระบบขนส่งมวลชนคือ ถนนประดิษฐ์มนูธรรม นอกจากนั้นยังได้มีการประมาณการปริมาณผู้ใช้บริการหลังเปิดบริการในปี 2572 คาดว่าจะมีจำนวนผู้โดยสารใช้บริการประมาณ 102,536 คนต่อเที่ยวต่อวัน ขณะที่ความคืบหน้าโครงการรถไฟฟ้าสายสีฟ้า ช่วงดินแดงสาทรระยะทาง 9.5 กิโลเมตร ปัจจุบันโครงการนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาประมาณการ และรูปแบบการลงทุนของโครงการ โดยมี 9 สถานี เป็นรถไฟฟ้าขนาดเบา เส้นทางตามแนวถนนประชาสงเคราะห์ เพชรบุรี วิทยุ และสาทร เพื่อเชื่อมพื้นที่ย่านดินแดง และย่านธุรกิจถนนสาทรและเข้าสู่ศูนย์คมนาคมมักกะสัน ทั้งนี้ประโยชน์ของรถไฟฟ้าสายสีฟ้า จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าจำนวน 2 สาย ได้แก่ รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน สถานีลุมพินี และรถไฟฟ้าสายสีเขียว สถานีเพลินจิต เพื่อเชื่อมเส้นทางการเดินทางจากชานเมืองฝั่งเหนือของกรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าสู่กลางเมืองของกรุงเทพมหานคร ได้อย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามจะช่วยแก้ปัญหาการจราจรบนถนนสุขุมวิท สาทร พระรามที่ 3 และวงแหวนถนนรัชดาภิเษกรวมถึงเป็นการนำระบบขนส่งมวลชนตัดผ่านบริเวณถนนที่ยังไม่มีระบบขนส่งมวลชน คือถนนประดิษฐ์มนูธรรม ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ หากท่านมีข้อมูลเพิ่มเติมติชมแนะนำ คอมเมนต์มาพูดคุยกับ Nai phon ดูเลยด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับ